รามามาใช้เสื้ยแหม่สามพ่อเหมี่ยนเลยไม่ยอย่างนี้สมาีค่ะเหรอย็นเหอหลุดรอเลยบอแหมะอาไปดู่อสาวๆเหรเขาก็เป็นคนหลอคนหลอกคนหลอคนหลออ้โห้แย่อเ บอยสุดในโพดละ่ะ <c oughs> บอยมาดูหลานมันเสือกขบหัวบนเฮ้ยเอ้วโอ้สันดิดเนาะเยียกบยกบันเยียบกันไอ้สีดำๆนี่ต้องใส่ไล์เจ็บๆสีสดไปเลยเอ,อ๊ะมันก็ใส่วะดีเนาะ Boy, boy, bé nhìn này ăn đâu mà đấy ăn tí nè ăn đâu mà đâu mà đâu mà đâu đâu mà đâu đâu mà đâu mà đâu mà